เร็วเร็วเร็วสไลด์แฮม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 เร็วกว่านั้นแฮม เร็ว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  speed เร็วๆดิฟอส ชิล โฟไปเลยเออ เหมือนเอ็ง เว้นระยะหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเว้นระยะหน่อยเว้นระยะหน่อยเว้นระยะหน่อยค่อยออกมาให้มันมาถึงครึ่งค่อยออกมาพวกนั้นสไลด์ตัวไปเร็วเฮ้ยฝึก forward เร็วเร็วเร็วฝึกความคล่องตัวตัวเองหน่อย แฮมความคล่องตัวไม่มีนะ เชฟ มึงไอเชฟ ตา control ดีๆ ตุ่น control ดีๆน้อย control ดีๆ basic ถ้างั้นเราจะไม่ได้มีโอกาสได้ลงเล่นวันพีช ประตูมาโยนบอลให้กันเลยแคมอย่าเดิน ดีมากน้อยขยับน้อยขาขยับด้วยขาซ้ายขยับด้วยเออ เยี่ยมมากเชฟ เล่นเลยแคม ให้บอลมีน้ำหนักดีให้